แต่ว่าที่ที่ปล่อยพ่อรู้ไหมพี่ คุณแม่รู้ไหมพี่ พี่ลองว่ามาดีกว่า ถ้าผมไหวผมก็ลองดู สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเช่าพระนะครับ ที่บางแสนนะครับผมเบื้องต้นพี่เขาส่งรูปพระมาเป็นพระไพลีนะครับ พระชัยไพลีพินาศนะครับ องค์นี้ครับ พระชัยไพลีพินาศ ก็ พี่พี่ส่งมาองค์หนึ่งแต่แต่พอแต่พอถึงหน้างาน
ครับใช่
พี่ก็มีเพิ่มมาอีกองค์หนึ่ง
ใช่ครับเอามาสององค์เลย
อันนี้เป็นพระของ ยังไงนะพี่
เป็นของแม่ครับ
ก็แม่เขาส่งมาให้ เห็นพี่บอกว่าเรียนอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ ใช่ครับเรียนอยู่ก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้เงินนิดหน่อย
อ๋อครับ
ครับ
แล้วก็มีแค่นี้เหรอพี่หรือว่ามีอีกแต่ว่าอยู่ที่บ้านหรือว่า
ก็ยังมีอีก แต่ว่ารอบนี้เอามาแค่นี้
อ๋อได้ อันนี้น่าจะมีหลายองค์ป่ะพี่ เพราะว่าอันเนี้ยเจอสององค์ แต่ว่าที่ส่งมาเนี่ยเห็นแล้วนะว่าเป็นพระมีราคาเบื้องต้นพี่รู้ไหมว่ามีมีราคา
เอาจริงๆคือไม่ทราบราคาเลยสักองค์ครับ
อืม ที่ผมบอกว่าหลักแสนแต่ว่าก็ขอดูองค์จริง
โอ้ครับผม
อันนี้มีราคาในใจคร่าวๆไหมพี่ ที่แต่ว่าที่คุยกันที่ก่อนที่จะมาก็โทรคุยกันที่ผมบอกว่า ซื้อได้หลักแสนต้น แต่ว่าขอดูองค์จริง มีราคาในใจไหมพี่ อันนี้หรือว่า
ลองว่ามาก่อนเลยก็ได้ครับ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยไม่แพง อันนี้เป็นพระหางหมากครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เนี่ยครับพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบเนี้ยขายได้พันกว่าบาทสองพันนะครับ เต็มที่ อันนี้ถ้าซื้อซื้อองค์ละสองพันก็ได้ คู่นี้ซื้อสี่พันนะครับ ส่วนนางพญา แต่ว่าที่บ้านพี่เขาชอบเก็บพระมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับคุณพ่อเก็บครับ
นางพญาสภาพนี้ก็สองแสนกว่าบาทอะครับพี่ เพราะว่าด้วยด้วยสภาพสภาพนี้ ที่ผมบอกครับว่า เหมือนพระผ่านการใช้มาครับ เหมือนเมื่อก่อนเขาห้อยอะครับ เลยมีคราบเหงื่อคราบอะไรไปกัดอะครับ แบบนี้ขายได้สองแสนกว่าบาท
อือหือ
อันนี้อันนี้อันนี้ลองเดี๋ยวพี่ลองตัดสินใจดูนะครับ แล้วว่า <laughs> แล้วว่าเนี่ยที่ที่อยากมาดูก็คือองค์นี้ องค์นี้จะสวยหน่อย องค์นี้พระชัยจะสวยหน่อย น่าจะขายได้แสนกว่าบาทเนี่ยครับ ถ้ามีอุดกิ่ง พี่ลองกลับไปดูที่บ้าน ถ้ามีอุดกิ่งอ่ะ จะขายได้แบบ จะขายได้แพงกว่าที่ไม่มีอุด เพราะเป็นพิเศษ อืม เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นองค์ที่สวยนะครับ พระชัย อันนี้หนึ่งองค์ แล้วก็พระชัยไพลีพินาศวัดบวร อันนี้จะหย่อนสวยหน่อย อันนี้จะซื้อแบบ ไม่ข้ามแสน อันนี้จะซื้อไม่ข้ามแสนเนี่ยครับจะหย่อนสวยหน่อยผิวว่าจะถูกจับมากๆครับพระจะด้วยที่เป็นทองเหลืองอะครับโดนเหงื่อเราจับไปมากๆหรือว่าทิ้งไว้เก็บไม่ดีอะไรเงี้ยพระจะออกดำๆหน่อยอะครับ นี่ซื้อไม่ข้ามแสนและอันนี้เลี่ยมทอง เท่าไหร่ดีพี่
ไม่ทราบราคาเลยจริงๆครับ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
นี่ก็เป็นพระใช้งานเหมือนกัน
องค์นี้เป็น เขาเรียกว่ากีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้เขาจะกดตื้นๆหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่อันนี้ขายได้หมื่นกว่าบาทรวมทองเพราะว่าทองอันนี้เป็นทองแบบ ทองตามร้านทองทั่วไปครับไม่ได้เป็นทองสั่งทำอันนี้หมื่นกว่าบาท คู่เนี้ยองค์เนี้ยแสนกว่าบาทองค์เนี้ยแสนกว่าบาทส่วนองค์เนี้ยไม่ข้ามแสน ถ้าสมมุติถั่วกันนะพี่องค์ละแสนสมมติถั่วกันองค์ละแสนองค์เนี้ยผมซื้อแสนหนึ่งเพื่อที่ขยับองค์เนี้ยที่ไม่ข้ามแสนขึ้นมาแสนหนึ่งจะได้คิดง่ายๆคู่นี้ซื้อสองแสน
อืม
อันเนี้ยองค์นี้ซื้อหมื่นห้า องค์เนี้ย
อือฮึ
เนี่ยครับกีบบัวซื้อหมื่นห้า แล้วก็ คู่นี้ที่บอกไปเมื่อกี้ซื้อสี่พันนางพญาขายได้สองแสนกว่าบาทซื้อสองแสน
อืม
พี่ลองดูตัวเลขขยับได้เท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองลงตัวเลขดู
อ่ะลองดูก่อนครับ
เพื่อเพื่อง่ายๆก็จะเป็นนางพญา นี่นะครับสภาพผ่านการใช้มาอ่ะตีไปสองแสนนะครับ แล้วก็คู่นี้ซื้อสี่พันแล้วก็ นี่พระชัยสององค์ นี่พระชัยสององค์จะมีองค์สวยองค์หนึ่งไม่สวยองค์หนึ่งอันนี้ให้พี่ดู อันองค์นี้จะดำกว่า เนี่ยครับ ก็ซื้อเฉลี่ยองค์ละแสนก็บวกไปสองแสน แล้วก็องค์นี้ กีบบัวหลวงปู่โต๊ะจะเป็นสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ก็ชุดนี้พี่โอเคกับตัวเลขไหมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้านางพญาครับถ้าสภาพสวยสวยกับไม่สวยอะครับคนละเรื่องเลยคือไม่ได้บอกกันตรงๆไม่ได้มาซื้อกันถูกๆอยู่แล้วถ้าสภาพสวยขายได้หลายๆแสนเลยครับแต่อันนี้สภาพเนี่ยพี่ดูพี่ลองดูสภาพดูผ่านผ่าน
ผ่านการใช้มาแล้วเนาะ
ใช่ใช่แล้วดูคราบเหงื่อกัดหน้าพระไม่มีร่องรอยของพระครับจะไม่มีรายละเอียดแล้วเพราะว่าเหมือนถูเหมือนสึกอะครับพี่ อย่างนี้แล้วคราบเหงื่อเนี่ยครับเป็นคราบเหมือนเกลือครับที่ขึ้นข้างๆเนี่ยพอไปกัดพระแล้วอย่างนี้สวยกับไม่สวยราคาต่างกันเลยผมมองว่าขายได้สองแสนหน่อย ซื้อพี่ก็สองแสนนะครับเพื่อมีแบบช่องว่างอีกหน่อยหนึ่งรวมๆแล้วก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหรือว่าพี่โอเคไหมหรือว่า
ได้เต็มที่เท่าไหร่ครับ
พี่ลองว่ามาดีกว่าถ้าผมไหวผมก็ลองดูแต่ว่าอันนี้ซื้อราคาให้เต็มๆเลยนะถ้าขยับได้
อืม
ก็อาจจะได้ขยับไม่เยอะมากครับถ้าสมมติอย่างนี้เลยนะพี่ สี่สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเนี่ยมีเศษอยู่ปัดเป็นสี่แสนสองได้ไหมพี่
โอเคได้ครับกำลังจะบอกกลม
อย่างนั้นอย่างอย่าง เอออย่างนั้นดีกว่าสี่แสนสองจะได้จบกันไป
ๆครับได้ได้ได้
โอพี่พี่โอเคไหมพี่
โอเคอยู่ครับกลม
แล้ว
ไม่มีปัญหา
ตอนที่ที่ปล่อยพ่อรู้ไหมพี่คุณแม่รู้ไหมพี่
อันนี้รู้ครับเพราะขอมาแล้วจำเป็นต้องใช้เงินจริง
อ๋อ อ๋อได้พี่ผมว่าคุณพ่ออ่ะมีอีก
อะไรนะ
พระชัยอ่ะคุณพ่อมีอีกเบื้องต้นตีเลทขั้นต่ำเลยนะครับองค์ละแสนบวกลบสวยๆก็แสนกว่าบาทถ้ามีกิ่งอะครับถ้ามีกิ่งตรงเนี้ยครับ
อืม อืม
ถ้ามีกิ่งที่เป็นอุดกลมๆตรงเนี้ยเกินแสนห้า ต่อหนึ่งองค์พี่ลองไปดูอุดกิ่งจะเป็นพิเศษหน่อยองค์เนี้ยสมมติพี่มาองค์เดียวองค์เนี้ยก็ซื้อแสนกว่าบาท
อืม
เฉพาะองค์นี้แต่ว่าองค์เนี้ยซื้อไม่ข้ามแสนก็ตามนี้ก็จบไปอีกหนึ่งชุดนะครับทั้งหมดก็มีพระสองสามสี่ห้าหกพระหกองค์จบไปสี่แสนสองก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากแล้วก็ถ้าพี่มีอะไรอีกหรือว่าจะปล่อยอะไรอีกคุณแม่ส่งอะไรมาให้อีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ติดต่อผมมาได้เลยโทรโทรมาที่เบอร์เดิมได้เลยครับ
ได้เลยครับ ได้ครับมีโอกาสแน่นอน
ก็ติด ติดต่อมาทางไลน์ที่พี่เคยติดต่อก็ได้ครับแล้วก็ผมได้ขออนุญาตพี่เขาถ่ายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้ถ่ายลูกค้าทุกคนถ้าลูกค้าคนไหนสะดวกที่จะถ่ายทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมก็จะขออนุญาตก่อนถ้าเรามีการถ่ายทำก็จะขออนุญาตก่อนไม่ได้ถ่ายลูกค้าทุกคน
ครับผม
ก็วันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วก็ถ้าใครมีพระอยากจะปล่อยอีกก็ติดต่อมาทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับที่อยู่ข้างบนนี้นะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you.